ด้วยอำนาจของคุณงามความดี
ด้วยอำนาจของคุณงามความดี
ผู้ทำกรรมดีขอให้เจริญก้าวหน้า
ผู้ทำความดีขอให้เจริญก้าวหน้า
ผู้ทำกรรมชั่วช้าขอให้กรรมสนองโกง
ผู้ทำกรรมชั่วช้าขอให้
กรรมสนองโกง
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 ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีและคำปฏิญาณของทุกท่านดังๆณตอนนี้ด้วยนะคะ และตอนนี้เราจะร่วมแสดงพลังกันกับการเปิดไฟไล่โกง ให้กับอนาคตของประเทศไทยสว่างสดใส ไร้การคอร์รัปชันเพื่อลูกเพื่อหลานของเรานั่นเองค่ะ
และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ จะขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีเปิดไฟเป็นท่านแรกนะครับ เพื่ออนาคตของประเทศไทย ผมขออนุญาตให้สัญญาณนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเชิญท่านนายกเปิดไฟเป็นท่านแรกครับ
และขอเชิญทุกท่านเปิดไฟไล่โกงพร้อมกับท่านนายกเลยค่ะ อย่าเพิ่งเอาลงนะคะ ช่วยกันเปิดไฟชูมือสูงๆค่ะ ชูมือบนศีรษะเลยแล้วก็แกว่งให้ไฟไล่โกงของเราส่องไปทั่วทุกสารทิศไม่ให้คนโกงมีที่ยืนบนแผ่นดินไทยของเราค่ะ ช่วยกันนะคะตอนนี้ภาพกำลังบันทึกภาพอย่างสวยงามกระจายไปทั่วประเทศและก็ภาพนี้เผยแพร่ไปทั่วโลกกับพลังเปิดไฟไล่โกงของคนไทยเรานำโดยท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ อย่าเพิ่งเอาลงนะคะ
นี่คือการรวมพลังครั้งสำคัญของคนไทยที่รักบ้านเมือง และต่อต้านการคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ
เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกแล้วนะคะขออีกนิดนึงค่ะช่วยกันส่องไฟสว่างหมุนไฟ